สวัสดีแฟนเพจแฟนช่องและผู้ประกอบการทุกท่านทุกช่องทางนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถบรรทุกดีๆนะครับแหล่งรวมรถบรรทุกและเครื่องจักรกลหนัก สำหรับคลิปนี้เราพามาชมรถ 10 ล้อตู้แห้ง 10 บาน ISUZU FVM 300 แรงม้าจดทะเบียนปี 64 นะครับ สำหรับคันนี้เก็บงานใหม่ทั้งหมดนะครับพร้อมยางใหม่อีก 10 เส้น ตัวสเปคตู้นะครับวัดใน ยาว 7.7 กว้าง 245 สูง 2.6 นะครับใส่ 2 พาเลทคู่ได้สบายๆนะครับ รถเก็บงานใหม่เช็คทุกระบบเรียบร้อยหมดแล้ว ลูกค้าสามารถแวะชมรถที่ร้านได้ทุกวันนะครับพิกัดรถบรรทุกดีๆนะครับพิมพ์แล้วกดนำทางมาได้เลย ภายใน restore ให้เหมือนป้ายแดงนะครับ ทำความสะอาดให้หมดแล้วนะครับเบาะไม่มีขาดพวงมาลัยไม่มีขาดนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ แวะมาได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อเราทิ้งไว้ให้บนหน้าจอนะครับมีทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ แอดมาขอรูป ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ขอวิดีโอ ต้องการรูปมุมไหนนะครับแจ้งได้เลยนะครับสำหรับสายด่วนนะครับ 097-789-3235 ไฟท้ายเป็น LED นะครับ LED รอบคันเลย ตู้ไม่มีรั่วซึมนะครับเพราะเป็นตู้ใหม่นะครับ แวะมาชมได้เลยสำหรับค่าตัวคันนี้นะครับแค่ 1,950,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถเอี่ยมๆน้องๆป้ายแดงนะครับยางใหม่10 เส้นนะครับเพิ่งใส่เลยนะครับ มีรถคันเก่านะครับ สามารถ turn ได้จะ turn เป็นเงินดาวน์หรือ turn เป็นเงินสดได้ทั้งนั้นนะครับ แวะมาชมรถได้นะครับมาเลือกรถได้เลยต้องการรถแบบไหนนะครับที่ร้านช่วงนี้รถหนาแน่นมากๆนะครับ4ล้อ6ล้อ10ล้อหัวลาก หางพ่วงนะครับ ดูเลขไมล์กันนะครับเลขไมล์ 141,000 นิดๆนะครับ ถือว่ารถสดมากๆนะครับสำหรับตัวรถปี 64 นะครับ ต้องการ10ล้อตู้แห้งเรามีหลายคันให้เลือกนะครับทั้ง2ค่ายเลยทั้งฮีโน่และ ISUZU add ไลน์มาขอยอดจัดยอดผ่อนได้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ สำหรับหัวลากนะครับใครต้องการแวะมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสนใจยังไงสอบถามได้เลยนะครับ